พูดถึงน้ำเปล่าเย็นๆตอนเนี้ย
เขาอยากกินน้ำมากตอนนี้
น้ำเปล่าทูแบบเย็น
คือเราต้องทำความสะอาดเอง
น้ำแร่ด้วยนะ
น้ำแร่เหรอ
เป็นน้ำแร่นะคะ
ใช่เหรอ
เอ้า เขาพูดจริงๆ
ขอบคุณมากเพิ่งรู้โอเคน้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ธรรมชาติ
เป็นน้ำแร่
อันนี้เก็บแล้วไหมเอาไปเก็บแล้วไหม
เอาน้ำใช่ไหม
ไม่ให้มุกเอามุกไปเก็บ
ใน
Natural mineral water
พี่คิวระวังเลอะนะ
ได้ ไปเลย
เขาจะเขียนสวยๆแล้วนะ สวยจริง
เอายาไปข้างล่างดีกว่าเพราะเราต้องกินยาข้างล่าง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราลืมกิน
เข้าใจเลยอ่ะ
นะเห็นไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ไม่เห็น
เอาใหม่อ่ะมุกเราเขียนสวยๆหน่อยเร็วเดี๋ยวก่อนล่าง เนี่ยแสดง
อ๋อ
เฮ้ย
ๆ
ไปดีกว่าเราเล่นยังไม่ไป
เขียนสวยๆเหรอ ยากละ ที่เขานอนละ
บาย
ก็เมื่อกี้เล่นไปแล้วไง
เหรอ
มุกเล่นไปแล้วเขียนสวยแล้วยิ้มยิ้มแล้วเขียนน่ะ
ระวัง พี่เขียนแผ่นที่สองนะแผ่นแรกพี่เขียนแล้ว
นี่ไงแผ่นแรกเขาก็เขียนแล้ว
แผ่นแรกพี่เขียนแล้วนี้ เอียง
นี่ไงเขาเขียนแล้วแผ่นหนึ่งแต่ว่าแบบมันมีสองหน้าเขาอยากได้หน้าเดียว
ใช่ใช่ โอ้โห
พี่เขียนแล้วมันเอียง
รู้ไหมว่าความล้ามีจริง
เอียงแบบเอียงเลยอ่ะพี่เลยต้องเอาไอ้เนี่ยมา ระวังท่านี้
มีร่างกายไหมหรอ
จริงปะ
แล้วเขียน
แม่ต้องเล่นไหม
ไม่อะเขาแบบ
ต้องฝืน
ก็แล้วแต่
เป็นแบบ
ฝันดีนะ
แนะนำเฉยๆ
เข้าใจเฮ้ยไม่เป็นไรมันเป็นศิลปะพี่
ฝืนมากไม่ดี
อะไรสบายใจก็ทำ
ปูน
มันต้องแบบ
ไปลูก
เขาเรียกอะไรต้องมีการ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะแบบ
แม่เล่นหลังแข่งกันดีกว่ามา
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
I feel the heat
ครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่น
ฉันยังคงไหวกัน
กับความทรงจำ
I feel the heat
นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคย
ต้องไกล
จนวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ
อันนี้เขาไม่ได้เขียนเอียงนะแต่ว่ากระดาษมันขาดเห็นไหม
กลัวการที่เรา
อ่า
กลัวว่า ใจจะ
Feel the heat surrounds me I feel the beat
เปลี่ยน
ไม่อยากให้วีได้มีคนออกเลย
นั่นดิ
จะชิลมากอ่ะ แบบวันอาทิตย์จะเป็นวันที่แบบ
อย่างน้อย ให้อย่างน้อยแบบเขาเรียกอะไรอะ
ไม่ต้องกระซิบก็ได้พูดเถอะ
ให้แบบ
อาทิตย์นึงก็ยังดีนะเพื่อความมันเลย
อืมใช่ อาทิตย์นึงอ่ะมันพิสูจน์คนกล้าแล้วบางทีแบบบางคนมันยังฝึก มันต้องใช้เวลาบางคนว่าบางคนมันหัวช้าอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
บางคน
เขารู้สึกเขาเป็นคนช้านะ
ใช่พอช้าแล้วแบบบางทีเรายังได้
จริง
เอางี้ดีกว่าคนที่จำท่าได้เก่งมากคือปูนเลยจริงนะแบบ
ทำ สมมุติเราเกือบจะรู้แล้วเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บ
เขายิ่งแบบอันที่ไม่มันไม่แบบ
ได้ได้ได้เลย
พี่ภูมิเนี่ย
ใช่เขา
พี่ภูมิเป๊ะสุดแล้ว
พี่ภูมิยังช้ากว่าปูนเลย แต่ว่าเต้นเต้นดีไงเต้นแบบเต้น
พี่ภูมิเต้นดี
เขาต้องแบบใช้สักพักหนึ่งอะใช้เวลาแป๊บหนึ่งอะ
โหดเลยอะ เราไม่เข้าใจเลยอะ
ถึงจะจูนได้อะแต่คือถ้าเกิดสมมติแบบพอได้ท่าเขา
ไม่บางทีเสียใจคนที่แบบ
จะงง
จะได้แล้วนะแล้วคนนี้ไม่มีโอกาสได้ต่อ
ไอ้ท่าเนี้ยที่ถามอะ ไม่เข้าใจสลับขาไม่เป็นเป็น
ตอนนี้ได้ยัง
อันไหน
คนใช้ขามันไม่ได้เป็นคนใช้ขาไม่เป็นเลย
สอนไหมตอนนี้เลยจะได้เข้าใจ
ก็ดีเป็นคนใช้ขาไม่เป็นเลย
ท่าไหนอะ
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ย
ไปอย่างงี้ทีละอย่างก่อนมือยังไม่ต้อง
ขอทิชชู่หน่อยครับ นี่ครับ
มาปุ๊บจ้ะ9
ดึงค่อยๆดึงดึงนะแล้วปั๊บ
อันที่เปลี่ยนขาใช่ไหมเอออันนี้พอไหวแต่ยังรู้สึกลายแปลกๆ
มันจะเป็นจังหวะที่แบบดึงปึ๊บปึ๊บแล้วปั๊บ
แล้วนั่นนี้มาอย่างงี้ฮะ
มันจะดึงงี้ปึ๊บ
เอาเลยค่ะหนูแปรงฟันแล้ว
ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ
อะไรนะ ปึ๊บ
นะครับ
ก็
อร่อยนะพี่
ยาอะไร
ไอ้วันที่ไปตรวจร่างกายวันนั้นอะ
อันนี้โคตรอร่อยเลย
ของคิวมีป่ะมีดิมีป่ะพี่จำไม่ได้พี่
อ้าวกินยังอันนี้อะไรกระต่าย
มีอยู่กับพี่ภูมิ
rabbit rabbit curry
Yes sir
พี่ภูมิ ไม่ให้เขากินเลย
crispy
อย่างนี้อันนี้ข้างนี้ใช่ไหม
เข้าไปปุ๊บดึงพร้อมกันแล้วปุ๊บ
ขวาขึ้น ขวาขึ้น แล้วก็เหมือนเดิม
เก้า ดึงปุ๊บ ฝึกอยู่แค่นี้แหละลองดู ผิดข้างเปล่า
นี่เห็นไหมอยากจะเอามา
ซ้าย ชี้แค่นี้ ลองเป็นฝั่ง ลองเป็นฝั่งเอาแค่นี้ก่อนไม่ต้องลากนะแค่นี้ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแค่ธรรมดาก่อน
เรามีกี่คนเนี่ย
วันนี้สดบ่อย
เฮ้ย
อีกฝั่งดิตรงข้ามตรงข้ามไปอีกนะนี่
แต่ว่า
ทำแค่นี้ก่อน
ที่ครูสอนเราพี่น้ำหายใจเนี้ยดี
โอเค
ตึงและไอ หนึ่ง
เอาใหม่เอาแบบลากธรรมดาก่อนแล้วกัน
ฟังเสียงดีคือแบบไม่
มีปัญหาละ
เออ
อ๋อเอาใหม่โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ได้ยัง ได้ยังไปค่อยๆ
แล้วค่อยฝึกยกใช่ไหม
ไม่ได้ตะโกนแล้ว
ไม่
ลองดู
ไม่ได้ทำงาน
ไม่ใช่ละ บ้าเอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็เต้นได้ถ้าตอนนี้เต้นถ้าตอนนี้เต้นแล้วถูกนะแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเราจะเต้นได้เลย
เหมือนกีตาร์เลย
ทุกอย่างเหมือนกันหมดสมองใช้เหมือนกันหมด ไป ไป
โอเค
ไป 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 แค่นั้นแหละ เห็นไหมได้ละ ก็นับหน่อยอ่ะหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและ
แล้วเวลามันเข้ามานี่เรายกขาไหน
เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนอะ
อ๋อ
อยู่หน้าเงี้ยลูกอ่านเห็นเหรอ
ตึบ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 
แน่ใจ แน่ใจ
ตึบ
แน่ใจ
แต่ท่านี้จริงๆคุณก็ไม่ค่อยได้หรอก
ตึบ
แน่ใจ
เนี่ย
อะไรทำนองนั้น
มั่วละ
ก็จะมีท่านี้ปูนไม่ได้ แต่ท่า
แม็กเอานี่ก่อนไหม เราเหรอตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย
นั่นไง
ไม่ใช่นี่
อะไรลูก
แม็กด้วยเนี่ย
น้ำหมอ มีอยู่ในห้องดนตรีหนึ่งขวดเอาไหมไม่เอา
แย่แล้ว
นอนดีกว่านอน
ไม่เราแพ้อากาศยังไม่ได้กินยาลืม เดี๋ยวขึ้นมากินก่อน
ไม่แต่เป็นเนี่ยเป็นตุ่ม
แค่อะไร
เอ้ยนี่ยุงกัดไหม <laughs> ตีตายเลยยุงกัดคงมาแพ้
ไปเจอน้องยัง
เราแพ้อากาศไง
เจอน้องยัง
ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
แพ้ความสวย
เฮ้ยรู้สึกดีขึ้นเลยรู้ป่ะถึงแม้จะยังไม่ได้ก็เถอะ
พี่แม็กก็ไม่จริงใจหรอกนะ
เนี่ยท่าเนี้ยคือก้าวขาไม่ถูกเลยตอนแรก
I feel the need around me,
แต่งกับน้ำไหมพี่
feel the bass around me.
พี่คิว
ไม่กินเลย
คิวดูดิ
For real, I wonder,
พร้อมงานนี้ได้อันนี้ได้แล้วเหรอ
hesitation, it's time for celebration.
เนี่ย
ถ้ามันเต้นไม่ได้อ่ะ
แต่งกับพี่ไหมแต่
ไม่ใช่อ่ะพี่มันคนมันต้องงี้
ฮะ
มันต้องงี้แล้วก็
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ฝึกสลับขาอยู่
เฮ้ยอันนี้ไม่ไหวแล้วร้องตรงนี้งงๆต้องไป
เนี่ย
ปึ๊บ
ร้องงง
ปึ๊บ
เฮ้
อย่างนี้
ขามันอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ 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 อย่างนี้ปึ๊บลากมา
นะ มีปัญหาละ ว่า
เนี่ยมันจะงงเลยนะพี่ผมก็งงกันปึ๊บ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 
อ่า
เหลือแค่นี้
ไปอึ๊บไปอึ๊บไปอึ๊บไป มันไม่อยู่แค่นั้นด้วยพี่ผมเห็น
ไม่แล้วมันอันนั้นคือเขาแบบระดับนั้นแล้วไง
ครูเขาว่ามันอยู่อย่างนี้ด้วย
เขาระดับนั้นแล้ว
เออ
มันจะอยู่ปึ๊บ
เราเอาแค่นี้ไปก่อน
คือเราได้